การประกอบวงจรพื้นฐาน Microcontroller PIC 16F877A สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมก่อนลงมือประกอบวงจร 1. ดาวน์โหลดรายการอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และวิธีการต่อวงจร Microcontroller จาก OneDrive ตามที่อยู่ในข้อ 1 2. ดาวน์โหลด source code โปรแกรมภาษา C ที่ใช้ในการสั่งงาน Microcontroller ให้สามารถวัดความต่างศักย์ไฟฟ้าได้จาก OneDrive ตามที่อยู่ในข้อ 2 ขั้นตอนต่อไปคือการนำ source code โปรแกรมภาษา C มาเขียนด้วย compiler ที่ชื่อว่า PIC C เพื่อสั่งให้ Microcontroller ทำงานตามที่เราต้องการ นักเรียนสามารถเรียกใช้โปรแกรม PIC C Compiler โดยการคลิกที่ shortcut บนเดสก์ท็อปก็จะมีโปรแกรมแสดงออกมาอย่างที่นักเรียนเห็น จะมีเมนูต่างๆ เช่น Project Edit Search Option Compile ซึ่งส่วนใหญ่เราจะใช้อยู่ 2 อันก็คือ Project กับ Compile ขั้นตอนการเขียน Source Code โปรแกรมภาษา C สำหรับสั่งงาน Microcontroller ก็มีขั้นตอนอย่างนี้ ขั้นตอนแรกให้นักเรียนคลิกที่รูปโฟลเดอร์ที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ แล้วเลือก New แล้วเลือก Source File นะครับ คราวนี้โปรแกรมจะบอกให้เราตั้งชื่อ ในอันนี้ครูจะตั้งชื่อว่า voltest V O L T T E S T แล้วครูจะเซฟไว้ใน Library Document นะครับ Library แต่ในขั้นตอนนี้ให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่1โฟลเดอร์ เพราะหลังจากเราคีย์ภาษา C เรียบร้อยแล้วจะต้องมีการแปลงให้เป็นนามสกุล .hex แล้วก็จะมีไฟล์ส่วนประกอบอื่นๆที่มากมาย เพื่อให้รวมกันเป็นอยู่กลุ่มเดียวนะครับ เราก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโดยการเลือก new นะครับ ก็เลือกโฟลเดอร์นะครับ แล้วก็ voltest เหมือนกันนะครับ voltest แล้วก็นะครับแล้วก็ double click voltest นะครับ ก็จะเป็นการเซฟนะครับแล้วก็จะมีหน้าของวงจรของโปรแกรมว่างๆขึ้นมานะครับ คราวนี้ให้เราคีย์โปรแกรมเข้าไป หลังจากเราได้คีย์ source code ภาษา C ตามที่เราได้โหลดมาจาก OneDrive เรียบร้อยแล้ว จะพบว่าโปรแกรมนี้มีทั้งหมด 32 บรรทัด มีส่วนประกอบที่สำคัญดังต่อไปนี้ บรรทัดที่ 5 มีการบอกว่าเราจะใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์เบอร์อะไร บรรทัดที่ 6 เป็นการกำหนดว่าเราจะกำหนดความละเอียดของการแปลงจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลเท่าไหร่ อันนี้เรากำหนดไว้ 10 บิต บรรทัดที่ 10 เป็นการกำหนดว่าเราจะใช้ ความถี่ของคริสตัลเท่าไหร่ บรรทัดที่ 11 เป็นการกำหนดว่าจะส่งข้อมูลผ่านพอร์ตอนุกรม ไปยังคอมพิวเตอร์ด้วยความเร็วเท่าไหร่ ซึ่งตัวเลขตัวนี้เราจะต้องจำไว้ก็คือ 9,600 เดี๋ยวเราจะต้องใช้ในการเขียนโปรแกรม Visual Basic รับข้อมูลจาก Microcontroller บรรทัดที่ 18 เป็นการกำหนดว่าตัวแปร value มีขนาด 16 บิตใช้ในการเก็บค่าการแปลสัญญาณ แล้วก็บรรทัดที่ 21 นะครับ เป็นการบอกว่าเราจะใช้ขาไหนเป็นขาแปลงจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลนะอันนี้เราใช้ขา RE0 ก็คือขาที่ 2 นะครับใน Microcontroller แล้วก็กำหนดว่าพอร์ต A เนี่ยสามารถใช้ได้หมดเลย แต่จะใช้แค่ขาเดียว แล้วก็บรรทัดที่ 23 เป็นการกำหนดว่าเราจะใช้โมดูลสลับนาฬิกาขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็บรรทัดที่ 27 เป็นการกำหนดข้อมูลในการอ่านด้วยฟังก์ชัน read ADC ฟังก์ชันนี้จะให้ค่ากลับมาเป็นตัวเลข 0 ถึง 1023 หรือเท่ากับ 10 บิต ส่วนบรรทัดที่ 28 นะครับ เป็นการพิมพ์ค่าผลของสัญญาณอนาล็อกที่ถูกแปลงเป็นดิจิตอล และผลจากการคำนวณจากค่าดิจิตอลกลับเป็นค่าแรงดันอนาล็อก และเราก็จะมีการกำหนดให้มีการอ่านค่าเนี่ยวนเป็นลูปโดยใช้รูปแบบการเขียนที่เราเรียกว่าวนลูป do while นะครับ เมื่อเราทราบว่าคำสั่งแต่ละคำสั่งในแต่ละบรรทัดทำหน้าที่อะไรบ้าง แล้วต่อไปเราก็ตรวจสอบว่าเราคีย์ source code ภาษา C ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ภาษา C หรือไม่ สามารถทำได้โดยการคลิกเลือกที่ Compile ครับเมื่อเรากดปุ่ม Compile โปรแกรมก็จะทำหน้าที่ตรวจสอบให้เรา แล้วก็จะมี Output แสดงออกมา ซึ่งอันนี้เราคีย์ถูกต้องนะครับ ก็จะมี 0 Error 0 Warning แต่ถ้ามีการผิดพลาดยังไงเขาจะมีการเตือนมี Error นี่คือเราจะต้องแก้ไข แต่ถ้าเป็น Warning เราอาจจะไม่แก้ไขก็ได้ แต่ว่าจะไม่ส่งผลดีต่อโปรแกรมเราในระยะยาว เมื่อเราพบว่าโปรแกรมของเราถูกต้องแล้ว ต่อไปก็จะทำการแปลงจากภาษา C ให้กลายเป็นไฟล์จุด hex ซึ่งเป็นภาษาเครื่องที่ Microcontroller สามารถเข้าใจได้ โดยการคลิกเลือกที่ปุ่ม Build All นะครับ โปรแกรมก็จะทำการสร้างไฟล์ .hex ออกมา อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ย่อโปรแกรม Compiler PIC C ลงนะครับ แล้วเราก็ไปดูที่ Voltest นะ เราก็จะพบว่าที่ Voltest เนี่ยจะมีไฟล์อยู่ไฟล์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า O test เหมือนกันนะครับ C object file ไฟล์เนี้ยนะครับจะเป็น ไฟล์ที่เป็นนามสกุล .hex ซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ในการ บรรจุลงเครื่อง Microcontroller แล้วก็เขียนลง Microcontroller อีกครั้งหนึ่ง นำเครื่องการเขียนโปรแกรมไฟล์.hex ใส่ Microcontroller ต่อกับพอร์ต USB ของ เครื่องคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นนำ Microcontroller วางในตำแหน่งที่มีขาเท่ากับขาของ Microcontroller ซึ่งเครื่องเขียนโปรแกรมแต่ละ เครื่องจะสามารถเขียน ได้หลายขนาด ซึ่ง Microcontroller ที่เราใช้ขนาด 40 ขา หลังจากนั้นล็อกขาให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าสู่กระบวนการเขียนโปรแกรมใส่ ตัว Microcontroller ในการเขียนโปรแกรมไฟล์ .hex ใส่ ตัว Microcontroller เราจะต้องใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า PICkit 2 นักเรียนก็ดับเบิลคลิก PICkit 2 ที่อยู่บนเดสก์ท็อป นะครับ ก็จะมีโปรแกรม ที่มีหน้าตาที่แสดงออกมาให้เห็น ถ้ามีตัวฟ้องว่า PIC device file นะครับ แสดงว่า ตัว Microcontroller ของเราอยู่สามารถจะ บรรจุโปรแกรมลงได้นะครับ ไม่ได้มีความเสียหายไม่ได้ช็อตนะครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ไปที่ ไฟล์นะครับ เลือก import hex นะครับ เราก็ไปเลือก volt test นะครับ อันนี้คือ volt test ที่เรา build ไว้ตั้งแต่ตอนการเขียนโปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือก open นะครับ ก็บอกว่า hex file successful import นะครับ ไฟล์จุด hex ได้นำเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ นักเรียนก็คลิกเลือก write แล้วก็จะเป็นกระบวนการในการเขียนโปรแกรมไฟล์จุด hex ใส่ตัว microcontroller แล้วก็ มีคำว่า programming successful ก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือในตัว microcontroller เราก็จะมีโปรแกรมเขียนให้มาสั่งงานตามที่เราต้องการ นักเรียนก็ สามารถนำไปประกอบใช้ในการ ใช้วัดความต่างศักย์ได้ แต่ งานที่นักเรียนจะต้องไปทำเพิ่มก็คือ การทำให้มันสามารถวัดกระแสได้ด้วย ซึ่งนักเรียนจะต้องช่วยกับสมาชิกในกลุ่มดำเนินการ และก็สามารถมาปรึกษาหรือหาคำ แนะนำได้จากครูนะครับ